สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการโทรทัศน์วัฒนธรรมที่เคารพครับ สัปดาห์นี้ยังเป็นเรื่องปางต่างๆของพระพุทธเจ้าอยู่นะครับ สำหรับสัปดาห์นี้เป็นตอนที่สามนะฮะปางที่สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบห้า เป็นปางแต่ละปางนั้นมีลักษณะที่งดงามมากนะครับส่วนจะเป็นยังไงนั้น เชิญติดตามชมครับ
ปางหรือพุทธจริยวัตรของพระพุทธเจ้า ตอนที่สาม ปางที่ สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบห้า ประเทศไทยนับถือศาสนาพุทธ ดังนั้นทุกคนทุกแห่งในประเทศไทย ทั้งในวัดและนอกวัด ย่อมมีพระพุทธรูปปางต่างๆให้เห็นเป็นจำนวนมาก และคนไทยส่วนใหญ่จะไม่ทราบความหมาย ชื่อปางของพระพุทธรูปและประวัติความเป็นมาของปาง หรือพุทธจริยวัตรของพุทธองค์ เพื่อให้คนไทยได้ทราบลักษณะของแต่ละปาง รวมทั้งประวัติความเป็นมาของปางต่างๆ โทรทัศน์วัฒนธรรมจึงได้รวบรวมไว้เพื่อประโยชน์แก่ผู้ชม โดยเรียบเรียงจากหนังสือปางพระพุทธรูปของระพีพันธ์ใจภักดี ปัจจุบันมีผู้สร้างพระพุทธรูปปางต่างๆไว้ ไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบ ปาง โทรทัศน์วัฒนธรรมจึงขอนำเสนอให้ท่านรู้จักปาง และประวัติความเป็นมาของปางต่างๆ ตอนที่สาม ดังนี้ สามสิบเอ็ด ปางชี้อัครสาวก พระพุทธรูปปางชี้อัครสาวก วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร จังหวัดนครปฐม พระพุทธรูปอยู่ในพระอิริยาบถประทับนั่งขัดสมาธิ พระหัตถ์ซ้ายวางหงายบนพระเพลาหรือตัก พระหัตถ์ขวาชี้ไปข้างหน้า เป็นกิริยาทรงประกาศอัครสาวก ให้ปรากฏในที่ประชุมสงฆ์ พระสารีบุตรได้เป็นพระอัครสาวกเบื้องขวา พระโมคคัลลานะเป็นพระอัครสาวกเบื้องซ้าย สามสิบสอง ปางประธานโอวาท หรือปางแสดงโอวาทปาติโมกข์ พระพุทธรูปปางประธานโอวาท หรือปางแสดงโอวาทปาติโมกข์ วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร จังหวัดนครปฐม พระพุทธรูปอยู่ในพระอิริยาบถประทับนั่งขัดสมาธิ พระหัตถ์ทั้งสองยกขึ้น จีบนิ้วพระหัตถ์ไว้เสมอพระอุระหรืออก เป็นกิริยาทรงประทานโอวาทปาติโมกข์ในวันจาตุรงคสันนิบาต คือละเว้นความชั่วทั้งปวง ทำความดีให้ถึงพร้อม ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ในวันเพ็ญเดือนสาม วันมาฆบูชา สามสิบสาม ปางประทับเรือ พระพุทธรูปปางประทับเรือ วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร จังหวัดนครปฐม พระพุทธรูปอยู่ในพระอิริยาบถประทับนั่งบนพระแท่น พระหัตถ์ทั้งสองข้างวางคว่ำบนพระชานุหรือเข่า บางแบบพระหัตถ์ซ้ายคว่ำที่พระชานุ พระหัตถ์ขวาจับชายจีวร พระบาททั้งสองวางอยู่บนดอกบัว เมื่อเกิดภัยพิบัติณนครเวสาลี แคว้นวัชชี กษัตริย์ลิชวี ได้อาราธนาพระพุทธเจ้าไปดับทุกข์ โดยนำเรือมารับ ทรงดับภัยพิบัติด้วยพระบารมี สามสิบสี่ ปางห้ามพยาธิ หรือห้ามโรคร้าย พระพุทธรูปปางห้ามพยาธิ วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร จังหวัดนครปฐม พระพุทธรูปอยู่ในพระอิริยาบถยืน พระหัตถ์ซ้ายห้อยลงแนบพระวรกายตามปกติ พระหัตถ์ขวายกขึ้นเสมอพระอุระหรืออก แบฝ่าพระหัตถ์ตั้งขึ้น ยื่นออกไปข้างหน้า เป็นกิริยาทรงห้ามเมื่อลงจากเรือ พระพุทธองค์ทรงให้พระอานนท์สวดพระปริตรัตนสูตร บรรดาโรคภัยไข้เจ็บ ภูตผีปีศาจหายไปสิ้น สามสิบห้า ปางแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ พระพุทธรูปปางแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ วัดพระปฐมเจดีย์ ราชวรมหาวิหาร จังหวัดนครปฐม พระพุทธรูปอยู่ในพระอิริยาบถยืน พระหัตถ์ซ้ายยกขึ้นป้องเสมอพระอุระหรืออก พระหัตถ์ขวาห้อยลงแนบพระวรกาย บางแบบพระหัตถ์ขวายกขึ้นเสมอพระอุระ พระหัตถ์ซ้ายห้อยลงตามปกติ บางแบบพักพระชานุหรือเข่า เมื่อพระพุทธองค์ไปโปรดพระประยุรญาติครั้งแรก พระญาติผู้ใหญ่ไม่ทำความเคารพ พระองค์ทรงแสดงปาฏิหาริย์เหนือศีรษะของพระประยุรญาติ ทำให้พระประยุรญาติคลายทิฏฐิมานะลง สามสิบหก ปางอุ้มบาท พระพุทธรูปปางอุ้มบาท วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร กรุงเทพมหานคร พระพุทธรูปอยู่ในพระอิริยาบถยืน พระหัตถ์ทั้งสองประคองบาท ราวสะเอว มีบาทวางอยู่ที่ฝ่าพระหัตถ์ในท่าประคอง เมื่อเข้าไปโปรดพระประยุรญาติแล้ว ทรงเสด็จบิณฑบาตโปรดมหาชน เป็นพุทธประเพณีสืบมา สามสิบเจ็ด ปางโปรดพุทธบิดา พระพุทธรูปปางโปรดพุทธบิดา วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร จังหวัดนครปฐม พระพุทธรูปอยู่ในพระอิริยาบถยืน พระหัตถ์ซ้ายอยู่ในท่าประคองบาท พระหัตถ์ขวายกขึ้นจีบนิ้วพระหัตถ์ พระพุทธเจ้าไปโปรดพุทธบิดา แสดงพระธรรมเทศนา จนพุทธบิดามีดวงตาเห็นธรรม เป็นพระโสดาบัน และไปรับอาหารบิณฑบาตในราชนิเวศ